เสร็จแล้ว
ขี้โวยวายเหรออุ้ยขี้โวยวายเหรอบอกอ้วน
ขี้โก้เหรอ
กล่องใส่กล่องเสร็จแล้ว
หนึ่งถูกต้อง
บอกอ้วนอันไหนตัวที่สาม
วางเลยนะใช่ไหมคะ
วางเลยครับ
ไม่อยากเข้าไป
ใส่เลย
เข้าไป
จุ๊บรีบใส่เลย
ไปแล้วไปแล้วตกพี่จุ๊บ
หมอเข้ามาดิ
อ่ะเดี๋ยวไปสอง
นี่ครับตัวนี้ครับ
เดี๋ยวพี่จุ๊บอยากเล่นมันงงเขาวางลำดับแล้ว
หมดเปล่าเนี่ย
สอง
นี่ครับตัวที่ผอ
สงสัยถ่านหมดอ่ะ
ตัวที่สองอันไหน
นี่ครับตัวที่ผอที่แลนด์
เอาฉีดเอามาเลยค่ะ
อันนี้ตัวผู้ตัวที่สองตัวผู้ถ่ายรูปไว้หน่อยก็ได้
หาที่ใหม่
ห้าสองห้าสาม
เดี๋ยววันมันสบายดีมันไม่สบายอารมณ์เออมันรู้สึกมันอยู่แล้วมันสบาย
สามจุดแปดอ่ะ
ตอนแรกคือว่าสี่
เราโดนอุ้มเหมือนเราโดนอุ้ม
ยกใหม่ต้องยกใหม่อย่าเฮ็ดมันจะให้สองไปช่างใหม่ น่าจะผิด
ตัวนั้นนะคะ
ต่อไปอ่ะพี่จุ๊บมาจับตัวนี้
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ไหม
เออแป๊บเดียวเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้เสร็จแล้ว
ขี้โวยวายเหรออุ้ยขี้โวยวายเหรอบอกอ้วนนะ
เนี่ย
ของจิ๋มตัวผู้
อ๋อผมผมตุ่มเนี่ย
ตัวเล็กตัวเล็กสลับกัน
กับอันไหนเจี๊ยบปะ
ตอนนี้ว่าสลับกันตัวผู้น้ำหนักน่าจะไม่ใช่เนี่ย
ไม่น้องไม่ชอบถือ
เดี๋ยวช่างเดี๋ยวปาช่วยจับ
ตัวนี้ตัวที่สองเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวที่สองเดี๋ยวช่างน้ำหนักใหม่ก็ได้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่สองโอเคตัวนี้ไม่
ไกลไว้นะเก็บเยอะๆนะครับ
เดี๋ยวพี่สั่งไป
จับตัวนี้นะ
เนี่ย
อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้เหรอ
ตัวที่สองตัวผู้ถ่ายรูป
เข้าไปใกล้ๆ
มีจุ๊จูตัวผู้อันนี้
โอ้ตัวผู้ตัวอ้วนเลย
อ้วนตัวผู้ค่ะเก่งจังเลยโอ้เก่งมาก
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
มาใกล้ๆกัน
อีกนิดนึง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ในทุกช่องทางนะคะ